สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดวินมอเตอร์ไซค์เปิดใจหลังว่าที่นายกพิธากระโดดซ้อนท้ายเป็นอีกหนึ่งโมเมนต์ที่เรียกรอยยิ้มจากแฟนๆเลยทีเดียวหลังจากที่ว่าที่นายกรัฐมนตรีคนที่ 30 ของประเทศไทยอย่างพิธา ลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลกระโดดซ้อนท้ายวินมอเตอร์ไซค์เพื่อมาร่วมแถลงข่าวการจัดตั้งรัฐบาลเพราะช่วงเวลานั้นรถติดมากจึงกลัวว่าจะมาไม่ทันเวลาเลยเลือกใช้บริการวินมอเตอร์ไซค์ล่าสุดวินมอเตอร์ไซค์คันดังกล่าวก็ได้ออกมาเปิดใจถึงเหตุการณ์นี้ผ่านทางรายการทุบโต๊ะข่าวซึ่งเขาได้เล่าเหตุการณ์ให้ฟังว่าตอนนั้นเพิ่งส่งผู้โดยสารเสร็จกำลังจะวนรถกลับอยู่ๆก็มีผู้หญิงคนหนึ่งกวักมือเรียกพี่ๆขอมอเตอร์ไซค์วิน2คันไปส่งถนนวิทยุผู้หญิงคนนั้นกระโดดซ้อนท้ายเพื่อนเราแล้วบอกพี่ๆตามรถตู้สีขาวคันหน้าไปจนตัวเองก็ยังสงสัยว่าผู้หญิงตามรถเมียตามผัวหรือเปล่าแต่ตนก็ไปพอไปจอดมีผู้ชายลงมาจากรถตู้แล้วขึ้นมาซ้อนท้ายตนตอนแรกก็ไม่คิดว่าเป็นว่าที่นายกเพราะหล่อบุคลิกดีหน้าตาคุ้นๆเหมือนเห็นในทีวีเลยคิดว่าเป็นดาราหรือเปล่าพอเขาซ้อนก็บอกว่าพี่ครับบอกทางผมหน่อยเขาตอบมาด้วยเสียงละมุนว่าครับเดี๋ยวผมบอกทางให้พอมาถึงโรงแรมทั้งตำรวจผู้สื่อข่าวกรูมารับเลยถามว่าท่านครับท่านใช่ว่าที่นายกหรือเปล่าครับคุณพิธาก็ตอบว่าใช่ครับตอนฟังก็แทบจะเป็นลมเลยเพราะคุณพิธาก็ได้ควักแบงค์ร้อยแล้วพูดว่าพอไหมครับตอบไปว่าพอครับแล้วคุณพิธาก็ยกมือไหว้ตนก็ยกมือไหว้ตอบและยังได้เปิดใจอีกว่าดีใจครับที่ท่านนายกให้เกียรติพวกวินวินเพราะว่าผมก็ดีใจกับพี่น้องเพื่อนวินทุกๆคนที่ท่านนายกให้เกียรติมาขึ้นวินมอเตอร์ไซค์หลายคนแล้วเป็นนายกไม่ขึ้นวินเลยคนนี้คนแรก50ปีกว่าแล้วไม่เคยเห็นใครมาขึ้นวินเลยผมดีใจผมดีใจสุดๆเลย ขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณค่ะ